คุณผู้ชมคะวันที่ 1 มกราคมในปี 2565 จะเป็นวันครบรอบ 20 ปีของการใช้เหรียญและเงินสกุลยูโรนะคะซึ่งได้ทำให้สภาพเศรษฐกิจสถานะของกลุ่มประเทศในสหภาพยุโรปได้เปลี่ยนไปตลอด 20 ปีที่ผ่านมาทั้งในเชิงการทำการค้าระหว่างกันและทำให้สะดวกมากขึ้นของการเคลื่อนย้ายของแรงงานแล้วจุดเริ่มต้นเมื่อ 20 ปีที่แล้วของการใช้เงินยูโรเกิดอะไรขึ้นและจนถึงขณะนี้ได้สร้างผลมากน้อยขนาดไหนติดตามจากรายงานของคุณสวลักษณ์จากวิวัฒนากุลค่ะ
The euro was supposed to generate. Unity has 10 years, the euro has been a common currency.
1 มกราคมปี 2545 เหรียญและธนบัตรเงินสกุลยูโรถูกนำมาใช้เป็นครั้งแรกในประเทศสมาชิกสหภาพยุโรป ถือเป็นหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์การเปลี่ยนแปลงระบบการเงินครั้งใหญ่ของโลก ซึ่งก่อนหน้านั้น 3 ปี เงินสกุลยูโรถูกนำมาใช้หมุนเวียนในระบบการเงินแล้ว แต่อยู่ในรูปแบบธุรกรรมทางการเงินที่ไม่ใช่เงินสด เช่น เช็คเดินทาง หุ้น การจำนอง ถือเป็นช่วงเวลาของการเปลี่ยนผ่าน โดยประเทศที่เข้าร่วมจะต้องค่อยๆ ลดการใช้เงินสกุลเดิมของตัวเอง เพื่อเปลี่ยนมาใช้เงินสกุลยูโร ที่มาของการก่อตั้งเงินสกุลยูโรเกิดจากแนวคิดที่ต้องการขยายขอบเขตความร่วมมือด้านเศรษฐกิจและการเมืองระหว่างประเทศ ในกลุ่มประชาคมเศรษฐกิจยุโรป ซึ่งนำไปสู่การทำสนธิสัญญามาสตริชซึ่งถือเป็นจุดเริ่มต้นของเงินสกุลยูโร ข้อตกลงในสนธิสัญญาดังกล่าวกำหนดให้การดำเนินนโยบายการคลังของประเทศสมาชิกในสหภาพยุโรป จะต้องเป็นไปในทิศทางเดียวกัน โดยมีเป้าหมายหลักในการควบคุมเงินเฟ้อให้อยู่ในระดับต่ำและสร้างเสถียรภาพของราคา ข้อดีของการที่ประเทศสมาชิกเปลี่ยนมาใช้เงินสกุลเดียวกัน จะช่วยลดต้นทุนทางธุรกรรม และลดความเสี่ยงจากความผันผวนของอัตราแลกเปลี่ยน ทำให้การเคลื่อนย้ายแรงงานระหว่างกลุ่มประเทศสมาชิก สะดวกและมีประสิทธิภาพมากขึ้น ทำให้กลไกการจ้างงานเป็นไปตามระบบทุนนิยมแบบเสรี และการควบรวมของบริษัทในกลุ่มประเทศสมาชิกยูโรโซน จะช่วยให้ความสามารถในการแข่งขันระดับนานาชาติเพิ่มขึ้น และการระดมทุนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ แต่เมื่อมีแง่บวกก็ต้องมีแง่ลบ ข้อเสียของการใช้เงินสกุลยูโรคือ ประเทศสมาชิกแต่ละประเทศไม่สามารถกำหนดนโยบายการเงิน หรืออัตราดอกเบี้ยได้เอง เพราะหน้าที่นี้จะเป็นของธนาคารกลางยุโรป ซึ่งนโยบายที่ประกาศออกมาอาจจะทำให้เกิดปัญหาทางสังคมในบางประเทศ เนื่องจากประเทศสมาชิกยูโรโซนมีความแตกต่าง ในแง่ของโครงสร้างพื้นฐานทางเศรษฐกิจ อย่างเช่นค่าครองชีพ ดังนั้นนโยบายบางอย่างที่ออกโดยธนาคารกลางยุโรป อาจจะเอื้อประโยชน์ให้กับบางประเทศ แต่ส่งผลเสียให้บางประเทศเป็นต้น ตอนนี้ยูโรเป็นสกุลเงินที่ใช้มากเป็นอันดับ2ของโลก โดยมีสัดส่วนร้อยละ 31.27 ตามหลังดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งเป็นสกุลเงินที่ใช้มากที่สุดในโลก โดยมีสัดส่วนร้อยละ 87.62 ขณะที่เงินเยนของญี่ปุ่นอยู่อันดับ 3 ร้อยละ 21.56 แม้ว่าการใช้เงินสกุลเดียวกันจะมีทั้งข้อดีและข้อเสีย แต่ข้อดีประการหนึ่งที่เห็นได้ชัดเจน คือการใช้เงินยูโรช่วยส่งเสริมการเดินทางท่องเที่ยวในกลุ่มประเทศยูโรโซนได้เป็นอย่างดี เพราะช่วยอำนวยความสะดวกให้ผู้คนสามารถเดินทางท่องเที่ยวไปหลายประเทศในกลุ่มยูโรโซนได้ โดยไม่จำเป็นต้องแลกเงิน หรือคำนวณอัตราแลกเปลี่ยนให้สับสนวุ่นวาย